ถ้าพูดถึงคอนเทนต์ยอดฮิตที่มาแรงนะฮะในช่วงนี้ก็น่าจะไม่พ้นฟาร์มเลเวลถึงเลเวลห้าสิบแล้วก็เปลี่ยนผลนะครับโดยการสุ่มผลนั่นเองซึ่งผมเคยบอกไปนะครับว่าผมเนี่ยจะไม่ทำเด็ดขาดนะครับไอคอนเทนต์นี้แต่ว่ามีคนดูเนี่ยเรียกร้องกันเข้ามาค่อนข้างที่จะเยอะเลยนะครับแน่นอนครับผมก็จะไม่ทำแบบนั้นแน่นอนนะครับโดยการสุ่มผลแต่ว่าในคลิปนี้เราจะมาสุดนะครับก็คือผมจะเปลี่ยนผลเป็นผลถาวรนะฮะโดยการที่ผมจะไม่สุ่มนะฮะสุ่มทำไมเสียเวลานะฮะ เปลี่ยนถาวรแม่งเลยโอเคครับจะเป็นยังไงบ้างนั้นนะครับแล้วผมจะใช้ผลอะไรก็คงจะเห็นหน้าปกกันแล้วแหละโอเคไปรับชมคลิปกันเลยแล้วกันนะครับฝากกดไลค์ครบ สองพัน ไลค์แล้วกันเพราะว่ามีสองผลเนี่ย Crystal Shop ร้านเติม Robux rate สุดคุ้มมีบริการรับฟาร์ม map ต่างๆและหาของ map Blox Fruits รับกด game pass map kinglegacy Blox Fruits และ map ต่างๆอีกมากมายแถมยังมี Roblox toy code อีกด้วยนะครับไม่ว่าจะเป็น face code หรือว่าเป็น toy code ที่มีทั้งแบบสุ่มและแบบซื้อและสำหรับใครต้องการหาไอเดียไว้เล่นไม่ว่าจะเป็น map Blox Fruits หรือ King Legacy ทางร้าน Crystal Shop เนี่ยก็มีเหมือนกันนะครับสำหรับใครที่สนใจก็สามารถไปใช้บริการกันได้ที่ Crystal Shop ตอนนี้นะครับผมก็ได้ทำการซื้อผลถาวรมาเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับและผลแรกที่ผมจะใช้ในเลเวลหนึ่งเนี่ยก็คือผลไฟนะมันไม่มีอะไรที่ดีไปกว่าการที่เราเนี่ยได้ใช้ผลโลเกียตั้งแต่เลเวลหนึ่งแล้วครับมันคือแบบโคตรดีเลยนะครับตั้งแต่เลเวลหนึ่งและที่ผมเลือกใช้ผลไฟเนี่ยก็เพราะว่ามันอยู่ใน rate กลางๆนะครับไม่ได้แพงแล้วก็ไม่ได้ถูกจนเกินไปนะครับเอาจริงๆผมคิดว่ามันก็แพงเหมือนกันนั่นแหละแล้วลืมบอกไปนะครับในคลิปนี้มาคนเดียวอีกเช่นเคยนะครับเพราะไม่มีใครตื่นอันนี้คือหลับสนิทเหมือนแบบอดหลับอดนอนไปจากไหนไม่รู้นะครับคือไม่มีใครตื่นเลยจริงๆนะผมก็เลยต้องมาคนเดียวนะครับแต่ก็ไม่เป็นไรนะเพราะว่าในคลิปนี้เราจะใช้เฉพาะผลโลเกียนะครับเพราะงั้นไอ้พวกผลที่มันแบบฟาร์มยากๆเนี่ยเราจะไม่เล่นแน่นอนนะฮะไหนๆก็เติมแล้วก็ขอเติมให้มันสุดๆนะเอาโลเกียมาใช้ดีกว่านะครับและสำหรับใครที่อยากให้ผมแจกเนี่ยก็ฝากกดไลค์ครบ สองพัน ไลค์แล้วกันนะครับอย่างที่ผมบอกเลยมีสองผลนะฮะก็ต้อง สองพัน นั่นเองนะครับซึ่งผลไฟเนี่ยเป็นผลที่ได้รับการ rework skill นั่นเองนะครับในช่วงแรกๆเนี่ยเราอาจจะยังไม่เป็นโลเกียนะครับเราอาจจะต้องมีเลเวลให้เยอะกว่ามอนอะไรประมาณนี้นะครับถึงจะเป็นโลเกียนะผมคิดว่าสำหรับเกาะแรกเนี่ยมันฟาร์มไม่ค่อยยากนะครับเพราะฟาร์มแป๊บเดียวเนี่ยเลเวลขึ้นละผมจะฟาร์มอยู่ที่เกาะแรกนะครับจนถึงเลเวลสิบห้าแล้วค่อยเปลี่ยนเกาะนะเพราะว่าจะเอา skill ของผลไฟนะครับเป็น skill F ในการบินนั่นเองฟาร์มอยู่ที่เกาะแรกวนไปเรื่อยๆนะฮะสักครู่หนึ่งเนี่ยในที่สุดผมก็เปลี่ยนเกาะนะฮะเพราะว่าในตอนนี้มีเลเวลอยู่ที่สิบห้าแล้วแล้วก็ได้ skill บินของผลไฟมาแล้วด้วยนะครับเพราะงั้นเดี๋ยวเราเนี่ยไปฟาร์มต่อที่เกาะลิงกันเลยเมื่อถึงเกาะลิงแล้วเนี่ยผมก็ไม่ได้ save นะครับเหมือนเดิมเลยผมเนี่ยจะปักหมุด save ของผมไว้ที่เกาะแรกเพราะว่าเมื่อผมเนี่ยถึงเลเวลห้าสิบหรือว่าเลเวลที่เยอะกว่าห้าสิบแล้วเนี่ยผมจะเปลี่ยนผลนั่นเองนะครับซึ่งมันจะเป็นผลถาวรนะเราก็ต้องมาเปลี่ยนที่เกาะกลางไม่ก็เกาะแรกนะครับแต่ผมเนี่ยจะ save ไว้ที่เกาะแรกเพื่อที่เวลาเราได้ผลปีศาจไปแล้วเนี่ยเราจะได้กดรูปบ้านแล้วก็กลับไปใช้ได้เลยนะครับไม่ต้องเสียเวลาไปมาไปมาโดยการขี่เรือนะสำหรับการฟาร์มที่เกาะลิงนะครับผมก็ได้มารับ quest ลิงพวก monkey ไปก่อนนะครับก็คือลิงพวกตัวน้อยๆนะครับลิงกังกี้พวกนี้นะ เพราะว่าผมเนี่ยต้องทำให้ตัวเองเป็นโลเกียก่อนนะฮะแล้วก็คอยไปฟาร์มอีกฝั่งหนึ่งนั่นเองที่เป็นกอริลล่านะครับดีตรงที่ว่าผมเนี่ยตัดสินใจฟาร์มถึงเลเวลสิบห้านะไอมอนพวกนี้นะครับพวกลิงพวกเนี้ยก็เลยตีผมไม่เข้านะครับทำให้ผมฟาร์มบนเกาะแรกของลิงเนี่ยได้สบายมากๆเลยแต่เมื่อผมเนี่ยได้ทำการรับ quest ที่สองบนเกาะลิงนะครับผมก็โดนคนบนเกาะเนี่ยป่วนนั่นเองนะครับซึ่งเขาก็ได้ใช้เป็นในเรื่องของผลแมกมาและพยายามที่จะลาดพวกมอนของผมนะครับผมก็ต้องทำการรีบตีให้ไวนะฮะไม่งั้นโดนลาดแน่ๆเลยแต่คุณผู้ชมไม่ต้องห่วงนะครับเพราะอีกสักครู่หนึ่งเนี่ยคุณผู้ชมก็จะได้เห็นสิ่งที่สะใจที่สุดในคลิปนี้นะฮะแต่ตอนนี้ผมก็ต้องทนไปก่อนนะครับแล้วก็ฟาร์มไปเรื่อยๆโดยที่จะมีตัวเนี่ยรอป่วนเรานะครับดูมันทำมันสุดยอดไปเลยครับพี่โคตรเท่เลยผมไม่แน่ใจนะว่าใช่ผลแมกมาตื่นไหมเพราะว่ามันค่อนข้างที่จะเหมือนกันเลยนะครับแต่คิดว่าคงไม่ใช่หรอกนะครับเพราะเลเวลของมันก็คงยังไม่เยอะอะไรขนาดที่ไปโลกสองได้นะในที่สุด quest ที่สองผมก็เสร็จแล้วนะครับและในตอนนี้เลเวลของผมก็อยู่ที่ยี่สิบโดยที่ผมเนี่ยก็จะไปตีบอสกันต่อเลยนะครับแล้วก็ตีไปเรื่อยๆนะฮะจนเราเนี่ยเลเวลสามสิบนะแล้วคอยเปลี่ยนไปที่เกาะบาร์กี้รู้สึกว่าในตอนนี้จะมีคนตีบอสแบบเราด้วยนะฮะนั่นก็ถือว่าดีเลยนะครับเพราะผมเนี่ยจะได้มีคนช่วยในการตีบอสนะเพราะผมคนเดียวเนี่ยก็คงจะตีมันนานแน่ๆเลยดูจากคนนี้ตีเนี่ยเลือดก็แทบจะไม่ลดเลยนะครับและเขาน่าจะเล่นเป็นในเรื่องของผลระเบิดนะดูจากสภาพแล้วตีอยู่สักพักหนึ่งนะครับและในที่สุดเนี่ยบอสก็ตายลงไปสักทีนะเรื่องของผมเนี่ยก็ขึ้นมาค่อนข้างที่จะเยอะเลยนะครับแต่ว่าระหว่างที่ผมเนี่ยกำลังเดินทางกลับไปรับ quest แล้วก็มาฟาร์มต่อนั่นเองนะครับผมก็ได้โดนบุคคลลึกลับคนหนึ่งฆ่าผมนั่นเองนะครับและผมเนี่ยก็จำหน้ามันได้นะในตอนนี้นะครับมันเนี่ยโดนผมเอา sniper เล็งหัวแล้วนะฮะและนี่แหละครับก็คือความสะใจที่ผมจะให้คุณผู้ชมดูนะฮะโดยที่ผมเนี่ยได้เปลี่ยนเป็นรหัสหลักไปที่เรียบร้อยละ <laughs> เจอกันนะฮะและผมเนี่ยก็ได้ทำการสาด skill ใส่คนที่กำลังจะสุ่มผลอยู่ตรงนี้นะครับและผมเนี่ยจำไอ้ผ้าคลุมตัวฟลามิงโก้ได้นะซึ่งมันเนี่ยไม่ได้เปิดนะครับแต่ว่าทุกคนที่เดินมาใกล้ผมในตอนนี้นะครับผมก็ได้ทำการฆ่าทิ้งจนหมดนะครับแล้วก็ได้ตามหาไอ้คนที่มันฆ่าผมจริงๆนะครับในที่สุดผมก็เจอตัวมันแล้วนะครับตอนแรกคิดว่ามันเนี่ยจะหนีไปแล้วนะสรุปก็คือมันยังไม่ออกไปนะครับและได้ทำการสวน skill ผมนะแต่โชคร้ายหน่อยนะครับที่มันสวนผิดคนระดับผลเสือ สามพัน Robux นะครับจะมาแพ้ผลแมกมาได้ไงวะหลังจากจัดการปัญหาส่วนตัวเสร็จเนี่ยบอสก็ได้เกิดพอดีนะครับผมก็เลยทำการบินมาตีบอสเอาเลยนะเพราะว่าการตีบอสตัวหนึ่งเนี่ยไม่ได้เลเวลค่อนข้างที่จะเยอะเลยนะครับตีมาอยู่สักพักหนึ่งนะครับและสุดท้ายผมเนี่ยก็พลาดท่านะฮะโดยที่โดนบอสใช้ skill ใส่จนตายนะครับที่ผมตายง่ายขนาดนี้ก็ไม่ใช่อะไรนะครับเพราะว่าผมเนี่ยไม่ได้อัพเลือดเลยนะเลือดมีแค่หนึ่งร้อยนะครับผมจะเน้นเป็นในเรื่องของ stat Devil Fruit กับค่าของพลังงานมากกว่านะครับเพราะว่าเราเนี่ยจะได้มี mana นะฮะในการใช้ skill นั่นเองนะในที่สุดผมก็สามารถจัดการกับบอสลงไปได้สักทีนะครับใช้ระยะเวลาค่อนข้างที่จะนานเลยนะและในตอนนี้ผมสามารถเปลี่ยนเกาะได้แล้วนะครับเกาะต่อไปที่เราต้องไปฟาร์มนั่นคือเกาะบาร์กี้ซึ่งในตอนนี้มันไม่ใช่ปัญหาของเราเลยนะครับเพราะเราเนี่ยเป็นสายโลเกียนะใช้เวลาบินมาอยู่สักครู่หนึ่งนะครับในที่สุดเนี่ยก็ถึงเกาะใหม่สักทีนะครับแล้วก็หวังด้วยว่ามอนบนเกาะเนี่ยจะตีเราไม่เข้านะครับในตอนนี้ซึ่งผมเนี่ยก็เกือบกด save แล้วนะครับแต่ยังดีที่สติเนี่ยมันยังมาทันพอดีนะครับก็เลยทำการมารับ quest ตีโจรสลัดนะฮะสรุปก็คือไอ้มอนพวกนี้ยังคงตีผมเข้านะฮะซึ่งผมต้องเลเวลเยอะกว่ามันประมาณ ส มถึงสี่ เลยนะครับไม่ก็ห้าเลยนะฟาร์มมาสักครู่หนึ่งในที่สุดเนี่ย quest แรกก็เสร็จแล้วนะครับซึ่งมันดีตรงที่ว่าเลเวลของเราเนี่ยขึ้นมาถึงสามสิบหกเลยนะและไอ้มอนพวกนี้ก็ตีเราไม่เข้าแล้วนะครับโคตรดีเลยในตอนนี้ผมก็สามารถฟาร์มอยู่บนเกาะนี้ได้อย่างสบายๆเลยนะครับฟาร์มไปฟาร์มมาสักพักหนึ่งนะครับในที่สุดเลเวลของผมก็ขึ้นมาอยู่ที่ สี่สิบ แล้วนะแต่ผมก็ยังคงไม่เปลี่ยนไปฟาร์มด้านหลังนะครับก็คงยังจะฟาร์มด้านหน้าต่อไปจนกว่าเลเวลของผมจะเยอะกว่าไอ้มอนด้านหลังนะครับประมาณ สี่ถึงห้า เลเวลนะแล้วคอยไปฟาร์มนะครับมันจะได้สบายๆหน่อยเพราะ quest ด้านหน้าเนี่ยมันก็ยังคง drop เลเวลค่อนข้างที่เยอะอยู่นะครับเพราะงั้นเราก็ยังไม่รีบเปลี่ยนแล้วกันนะครับไปก็ไปตายเปล่าๆสำหรับการฟาร์มอยู่ที่เกาะนี้นะครับและก็เป็น quest แรกเนี่ยก็ไม่มีอะไรเกิดขึ้นเลยนะครับและในเซิร์ฟนี้ก็ไม่มีอะไรเกิดจริงๆนะฮะไม่มีแม้แต่บอสที่มันเป็น raid boss เกิดเลยนะครับในที่สุดเนี่ยผมก็ฟาร์มมาถึง quest สุดท้ายสักทีนะครับที่ผมเนี่ยจะฟาร์มอยู่ด้านหน้าเกาะนะเพราะตอนนี้เลเวลของผมเนี่ยเยอะกว่ามอนด้านหลังแล้วนะครับเดี๋ยวเราเนี่ยจะเปลี่ยนไปฟาร์มด้านหลังเลยรู้สึกว่าเมื่อกี้จะมีผลแสงมาด้วยนะครับเหมือนเขาจะมาฟาร์มที่เกาะนี้หรือเปล่าอันนี้ผมไม่แน่ใจนะแต่ว่าเราเนี่ยน่าจะฟาร์มกันคนละที่กันเลยนะครับแต่ถ้ามาฟาร์มที่เดียวกันมันน่าจะลำบากพอสมควรเลยนะครับน่าจะแย่งกันยับการฟาร์มที่เกาะด้านหลังนี่ก็เป็นอะไรที่ง่ายขึ้นนะครับหลังจากที่เราเนี่ยเป็นสายโลเกียนะถึงแม้ว่าไอ้มอนพวกนี้มันจะอึดไปหน่อยนะครับแต่ก็ไม่เป็นไรนะเราก็ยังพอที่จะทุกๆได้ถ่ายแล้วก็ฟาร์มต่อไปได้นะครับอีกนิดเดียวเนี่ยเราก็จะสามารถเปลี่ยนผลใหม่ได้แล้วนะซึ่งในตอนนี้ผมได้ทำการเตรียมผลถาวรไว้เป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับก็คือเตรียมไว้ในตัวแล้วแหละนะฮะเหลือแต่เปลี่ยนไปใช้นะครับก็คือเติมมาเต็มที่อ่ะวันนี้นะฮะโอเคเดี๋ยวเราเนี่ยก็ขอฟาร์มกันสักครู่หนึ่งนะครับแล้วพอถึงเลเวลที่เราเนี่ยตีบอสได้นะครับเราก็จะไปตีบ๊อบบี้กันนะมาถึง quest สุดท้ายกันแล้วนะครับผ่านมาค่อนข้างที่จะนานเลยนะผมตัดออกไปค่อนข้างที่จะเยอะเลยนะครับเพราะมันไม่มีอะไรเลยวนอยู่แต่ที่เดิมนะครับในตอนนี้นะครับผมเนี่ยได้ skill X มาแล้วนะครับลืมบอกไปซึ่งก็เป็น skill ที่เหมือนหมัดพุ่งไปด้านหน้านะฮะแต่ว่าจะเป็นการปล่อยบอลไฟออกไปด้วยนะครับเป็นบอลลูกกลมๆมานะนะฮะแล้วก็ระเบิดนะครับในตอนนี้ผมได้ทำการใช้ bug ตีบาร์กี้นะครับแต่ว่าพลาดท่าไปก็คือเราลืมไปนะครับว่าเราเนี่ยใช้เป็นในเรื่องของผลปีศาจนะครับหมัดของเราก็เลยเบามากๆเลยทำให้เราเนี่ยโดนบาร์กี้ตีตายด้วยนะครับเพราะบาร์กี้เนี่ย rework skill ใหม่นั่นเองนะครับถือว่าโหดเอาเรื่องเลยนะบาร์กี้ในตอนนี้นะครับแต่ก็ไม่เป็นไรนะเดี๋ยวเราเนี่ยจะระวังระวังเอาละกันนะครับโดยการตีไปแล้วก็ค่อยๆ spam skill ไปนะครับโดยที่เราเนี่ยจะไม่แช่ตัวนานนะครับออกมาแล้วก็ยิง skill นั่นเองนะฮะก็ค่อนข้างที่จะง่ายขึ้นนะใช้เวลาไม่นานนะครับในที่สุดผมก็สามารถจัดการกับบาร์กี้นะฮะหรือว่าบ๊อบบี้ลงไปได้สักทีนะฮะในตอนนี้เลเวลของผมเนี่ยก็ขึ้นมาอยู่ที่ห้าสิบเก้านะครับอีกแค่เลเวลเดียวก็สามารถเปลี่ยนเกาะได้แล้วแต่ไม่ขึ้นให้นะผมก็เลยต้องฟาร์มอยู่ที่เกาะนี้อีก quest หนึ่งนะฮะแต่เดี๋ยวก่อนคุณผู้ชมลืมอะไรไปหรือเปล่านะครับนี่คือคอนเทนต์เปลี่ยนผลตู้เวลห้าสิบนั่นเองนะฮะซึ่งในตอนนี้ผมต้องไปเปลี่ยนผลใหม่แล้วนะครับผมก็ลืมเหมือนกันนะฟาร์มซะเพลินเลยโอเคกลับมาที่เกาะแรกเดี๋ยวเราเนี่ยเปลี่ยนผลกันเลยแล้วกันนะครับผมและผลที่ผมจะใช้นะครับเป็นผลที่สองนั่นก็คือผลน้ำแข็งถาวรนะครับที่ผมเลือกใช้ผลนี้เพราะว่าผลเนี่ยมันสามารถใช้หอกนะครับหรือว่าตีสวนไทเดนอะไรสักอย่างหนึ่งของมันนะครับตีได้นั่นเองนะฮะถือว่าเป็นผลที่ดีเลยไม่ต้องมีดาบก็ได้นะครับและมันก็คงจะแรงมากๆเลยนะโอเคเดี๋ยวเราเนี่ยกลับไปฟาร์มที่เกาะบาร์กี้กันอีก quest หนึ่งนะครับแล้วก็เปลี่ยนเกาะไปเกาะทะเลทรายเลยนะในขณะที่ผมเนี่ยกำลังฟาร์มอยู่บนเกาะบาร์กี้นะครับผมก็เจอคนแย่งมอนนะฮะแล้วก็ โดนตีจนตายนะครับโดยแบ็คเลกนั่นเองนะเป็นอะไรที่แย่มากๆเลยแต่ก็ไม่เป็นไรนะครับเพราะว่าหลังๆมาเนี่ยเขาก็ไม่ได้ค่อยมายุ่งกับเรานะครับเราก็ต่างคนต่างฟาร์มนั่นเองฟาร์มอยู่สักครู่หนึ่งในที่สุดเลเวลของผมก็ขึ้นมาอยู่ที่หกสิบเอ็ดแล้วนะครับก็คือแค่ quest เดียวก็พอนะฮะแล้วก็เราเนี่ยจะเปลี่ยนไปที่เกาะทะเลทรายนะครับตอนแรกเนี่ยผมกะว่าจะตีบ๊อบบี้ด้วยนะครับหรือว่าบาร์กี้นั่นแหละแต่ว่ามีผลแสงเนี่ยมาตีจนตายไปก่อนนะครับผมก็เลยต้องเปลี่ยนไปเกาะทะเลทรายเลยนะฮะมาถึงเกาะทะเลทรายนะครับปรากฏว่าไอ้มอนพวกเนี้ยตีผมไม่เข้านะครับทั้งๆที่เลเวลของผมก็ห่างจากพวกมันแค่หนึ่งเองนะครับแต่กลับว่าพวกมันเนี่ยตีผมไม่เข้าเฉยเลยนะก็ถือว่าเป็นอะไรที่ดีมากๆเลยนะครับและที่ดีกว่าก็คือเราเนี่ยใช้หอกในการฟาร์มได้นะฮะถือว่าสบายจัดๆเลยสำหรับผลน้ำแข็งนะครับใครที่อยากจะฟาร์มนะฮะเป็นผู้เล่นใหม่เนี่ยผมแนะนำผลน้ำแข็งเลยนะครับก็คือมันดีมากๆเลยนะไม่ก็ผลแสงนะครับเพราะว่ามันเนี่ยสามารถฟันได้นะครับฟาร์มวนไปนะครับใช้เวลานานมากๆอยู่บนเกาะทะเลทรายเพราะมันมีให้เราเนี่ยฟาร์มอยู่สองที่นั่นก็แปลว่าเราต้องฟาร์มเลเวลเยอะมากๆจากหกสิบเนี่ยต้องขึ้นไปถึงเก้าสิบเลยนะครับเพราะเกาะหิมะหรือว่าเกาะต่อไปที่เราจะไปเนี่ยก็คือเวลเก้าสิบนะครับถึงจะไปฟาร์มได้นั่นเองถือว่าเป็นอะไรที่นานมากๆเลยนะเกาะทะเลทรายผมลืมถามคุณผู้ชมไปตั้งแต่ต้นคลิปนะครับก็คือคุณผู้ชมอยากให้ผมใช้รหัสนี้ทำต่อไหมหรือว่าอยากให้ผมเนี่ยแจกเลยนะครับสามารถบอกได้นะฮะแต่ว่ากลัวจะดูถึงตอนนี้ก็คงจะแจกไปแล้วหรือเปล่าไม่รู้เหมือนกันนะครับแต่ถ้าใครอยากให้แจกก็อย่างที่บอกเลยนะครับ สองพัน ไลค์เพราะว่าใช้สองผลนะแล้วก็คอนเทนต์นี้ผมอาจจะไม่ได้ทำบ่อยนักนะครับเพราะมันเปลืองมากๆเลยนะแล้วก็ผมเนี่ยไม่ค่อยจะมีเวลามานั่งพากย์เท่าไหร่นะครับหรือว่าอาจจะให้ผมเนี่ยเล่นไปแล้วก็พูดไปอย่างนั้นเลยก็ได้นะฮะเอาโก้มาอะไรประมาณนี้แต่ว่าโก้เนี่ยก็ชอบตื่นสายนะครับผมก็เลยไม่ค่อยมีเพื่อนมาอัดตอนเช้าๆเท่าไหร่นะครับในตอนนี้ผมก็ได้ทำการเปลี่ยนที่ฟาร์มมาฟาร์มด้านหลังแล้วนะครับเพราะว่าด้านหน้าเนี่ย quest ค่อนข้างที่จะขึ้นช้าเลยนะครับมันก็ไม่ได้ช้าอะไรขนาดนั้นหรอกแต่ว่ามันก็ค่อนข้างที่จะช้านะฮะผมก็เลยเปลี่ยนมาลองบรรยากาศด้านหลังบ้างนะครับสรุปก็คือกลับไปฟาร์มด้านหน้าเหมือนเดิมอ่ะดีแล้วนะครับเพราะว่า quest ด้านหลังอยู่ไกลด้วยนะครับแล้วก็ขึ้นไม่ค่อยที่จะแตกต่างจาก quest แรกเท่าไหร่นะเพราะงั้นฟาร์มด้านหน้านี่แหละดีละเหมือนเดิมนะครับฟาร์มวนไปไม่มีอะไรเปลี่ยนแปลงนะครับสำหรับเกาะทะเลทรายเพราะว่าเกาะนี้มันไม่มีบอสนะครับตอนแรกที่ผมเล่นแบบนี้แรกๆนะครับผมคิดว่าเกาะทุกเกาะเนี่ยมันจะมีบอสของมันนะครับอย่างเช่นเกาะบาร์กี้ก็จะมีบอสบาร์กี้เกาะทะเลทรายก็จะมีบอสครอคโคไดอะไรประมาณนี้ครับแต่สรุปก็คือบนเกาะนี้ไม่มีบอสนะครับมันเป็นอะไรที่ค่อนข้างที่จะน่าเบื่อเลยนะ และในที่สุดนะครับก็มาถึง quest สุดท้ายสักทีนะฮะที่ผมเนี่ยจะอยู่บนเกาะทะเลทรายนะครับเพราะในตอนนี้เรื่องของผมอยู่ที่ แปดสิบเก้า นะครับแล้วก็เป็นมอนชุดสุดท้ายนะครับที่เราเนี่ยต้องตีนะฮะเราก็เปลี่ยนเกาะได้เอาล่ะในที่สุดนะครับเราก็สามารถเปลี่ยนเกาะไปที่เกาะหิมะได้สักทีนะครับเมื่อมาถึงเกาะหิมะเนี่ยสิ่งแรกที่ผมจะทำเลยไม่ใช่การฟาร์มนะครับแต่คือการวิ่งมาหาคุณลุงเลลี่แล้วก็ทำการซื้อ Sky Jump แล้วก็ฮาคิเกราะนั่นเองนะครับเราจะได้เก่งๆนะ เมื่อทุกอย่างพร้อมหมดแล้วนะครับผมก็ได้ทำการขึ้นมาฟาร์มกันต่อเลยนะฮะฟาร์มกับไอ้พวก snow bandit พวกนี้นะและที่ดีกว่าก็คือไอ้พวกนี้ตีผมไม่เข้าอีกแล้วนะครับทั้งๆที่พวกมันเนี่ยก็เลเวลเท่าๆผมนะครับแต่ว่าพวกมันก็ตีผมไม่เข้าเฉยเลยนะฮะอันนี้ผมก็ไม่รู้เหมือนกันว่าเกมมันยังไงกันแน่นะครับเหมือนเดิมนะครับฟาร์มวน loop ไปบนเกาะนี้ก็มีที่เราเนี่ยฟาร์มอยู่สามที่นะก็คือ snow bandit แล้วก็ snowman แล้วก็จะเป็นเยตินั่นเองนะครับซึ่งก็มีอะไรให้เราทำค่อนข้างที่เยอะเลยนะแล้วนั่นมาอะไรวะเนี่ยเมื่อกี้เห็นมีท่อนไม้ลอยอยู่ข้างบนด้วย <laughs> เกมนี้มันแปลกๆนะครับผมก็ได้ฟาร์มพวก Snow Bandit ไปนะครับแล้วก็มีเปลี่ยนผัดขึ้นมาฟาร์มเป็นในเรื่องของ Snowman ด้วยนะฮะเพราะว่าเราเนี่ยอยากได้เลเวลทั้งสองที่เลยนะครับจะได้ไวๆอ่ะนะแต่ก็เพิ่งรู้ตัวนะครับฟาร์มพวก Snowman มาตั้งนานนะครับสรุปว่าคือเราเนี่ยรับ quest มาผิดนะครับจริงๆผมเนี่ยกดรับ quest ถูกแล้วแต่ว่าเราเนี่ยคลิกเร็วเกินไปนะครับมันก็เลยไปติด quest แรกมาตลอดเลยนะครับอันนี้หลายรอบละเดี๋ยวเราเนี่ยต้องไปเปลี่ยน quest อีกนะฮะค่อยๆคลิกอย่างช้าๆจะได้ไม่เป็นแบบครั้งที่แล้วนะครับเพราะว่าถ้าเป็นแบบครั้งที่แล้วก็คงจะปวดหัวเอาเรื่องเลยนะครับฟาร์มไปใกล้จะเสร็จแล้วแต่สุดท้ายต้องมาตีใหม่เงี้ยมาถึงชุดสุดท้ายนะครับผมก็ได้ทำการฆ่ามันลงไปจนหมดนะครับในตอนนี้เลเวลของผมอยู่ที่หนึ่งร้อยเจ็ดนะครับและผมเนี่ยก็จะขึ้นไปตีเยติต่อเลยนะครับเป็นบอสของเกาะนี้ดีนะนะครับในตอนนี้เรามี skill อยู่ทั้งหมดสาม skill นะครับเป็น skill C skill X แล้วก็ skill Z นะครับซึ่งแต่ละ skill เนี่ย damage ค่อนข้างที่จะแรงเลยนะแล้วก็มี trident ด้วยนะครับมันก็เลยทำให้ผมเนี่ยสามารถสู้กับเยติได้โคตรง่ายนะครับถือว่าเป็นอะไรที่สบายเอาเรื่องเลยนะถ้าผมใช้ผลไฟเนี่ยก็คงจะยากกว่านี้นะครับและก็นานกว่านี้ด้วยเพราะว่ามันเนี่ยไม่มี trident เอาไว้ฟันนั่นเองนะครับใช้เวลาไม่นานมากนักนะครับในที่สุดผมก็สามารถจัดการกับเยติได้ด้วย skill Z นั่นเองนะครับตอนนี้เลเวลของผมขึ้นมาอยู่ที่หนึ่งร้อยสิบสองนะครับและอย่างสุดท้ายที่ผมจะทำในคลิปนี้ก็คือการไปเกาะลิงแล้วก็ไปสุ่มผลดูนะครับว่าผมจะได้ผลอะไรมาครอบครองนะครับเออเติมมาตั้งเยอะแต่ว่าจะไปสุ่มผลโอเคเดี๋ยวเราไปดูกันดีกว่านะครับว่าจะได้ผลอะไรนะมาถึงแล้วก็ไม่รีรอนะครับทำการกดสุ่มไปเลยนะครับใช้ไปแค่ สี่หมื่นหนึ่งพัน นะใครบอกว่าแค่ละและผลที่ผมได้ออกมานั่นก็คือผลสปริงนะครับถือว่าเออไม่ดีเลยนะครับเป็นผลกำๆนะเก็บเอาไว้ในกล่องเลยละกันนะครับเอาละสำหรับในคลิปนี้นะครับก็คงจะจบแต่เพียงเท่านี้นะฮะสำหรับใครชอบอย่าลืมฝากกดไลค์ครบ สองพัน ไลค์นะครับเพื่อแจกรหัสนี้นั่นเองโอเคครับไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะครับคลิปนี้ขอตัวลาไปก่อนครับผม